สวัสดีครับ เราจะมาทำความรู้จักกับ Linus Benedict Torvalds ซึ่งเป็นผู้สร้าง Linux และ Linux ก็คือแก่นกลางของระบบปฏิบัติการซอฟต์แวร์เสรีในปัจจุบัน ส่วนแรกก็ลองมาทราบประวัติกันก่อน Linus เกิดเมื่อ 28 ธันวาคม พุทธศักราช 2512 ที่เมืองเฮลซิงกิ ประเทศฟินแลนด์ เขาเป็นลูกชายของนักข่าวที่ชื่อว่าแอนนา และก็นิวส์ และเป็นหลานชายของกวีที่ชื่อโอเล่ โตวอลส์ ถึงแม้ว่าพวกเขาจะเป็นชาวฟินแลนด์ แต่ครอบครัวของเขาใช้ภาษาสวีเดนในการสื่อสาร เขาเริ่มเขียนโปรแกรมเล่นตั้งแต่อายุ 10 ขวบโดยใช้คอมพิวเตอร์ของคุณปู่ชื่อห้อ Commodore VIC 20
และในปี ค.ศ. 1988 ลีนุสก็ได้เข้าศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ แต่หลังจากปีแรกที่เขาเข้าศึกษาการเรียนของเขาก็ได้ถูกขัดจังหวะลง เนื่องจากเขาต้องไปทำหน้าที่ในกองทัพฟินแลนด์ ซึ่งในกองทัพเขามียศร้อยตรี พร้อมกับเป็นเจ้าหน้าที่คำนวณขีปนาวุธ หลังจากเขาทำหน้าที่ในกองทัพฟินแลนด์เป็นเวลา 11 เดือน ลีนุสก็ได้กลับมาศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยเฮลซิงกิ จนกระทั่งในปี ค.ศ. 1996 เขาก็ได้จบการศึกษาในระดับปริญญาโทในสาขาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์
ต่อมาเรามาดูผลงานของ Linus Torvalds กันครับ Linus เป็นคนแรกที่ริเริ่มการพัฒนาระบบปฏิบัติการที่เราคุ้นหูกันในชื่อของ Linux Linux เป็นระบบปฏิบัติการแบบ Unix Compatible ตัวหนึ่ง ที่ทำงานบนเครื่องคอมพิวเตอร์ตั้งแต่ระดับคอมพิวเตอร์ส่วนบุคคลหรือ PC โดยการพัฒนานี้มีแรงบันดาลใจมาจากการที่เขาไม่ชอบระบบปฏิบัติการบน PC ที่เป็นระบบ MS-DOS ของบริษัท Microsoft แต่ชอบระบบปฏิบัติการแบบ Unix ซึ่งเขาเคยใช้ในคอมพิวเตอร์ของมหาวิทยาลัยมากกว่า เขาจึงตัดสินใจสร้างระบบปฏิบัติการขึ้นมาเอง ซึ่งคล้าย Unix แต่สามารถทำงานได้บน PC โดยตั้งชื่อว่า Linux ในปี ค.ศ. 1991
เมื่อเขาพัฒนา Linux ได้เกือบสมบูรณ์ เขาก็ได้แจ้งข่าวดีนี้ให้กับคนอื่นๆที่มี PC ให้ทราบผ่านข้อความบนอินเทอร์เน็ต พร้อมทั้งให้ดาวน์โหลดหรือคัดลอกไปใช้ได้ฟรี และยังแสดงรหัสโปรแกรมที่เขาเขียนขึ้นเพื่อให้ผู้อื่นสามารถศึกษาได้ ซึ่งนั่นหมายความว่าทุกคนสามารถช่วยพัฒนาและปรับปรุงโปรแกรมให้ดีขึ้นได้ 8 ปีหลังจากนั้น เขาก็ประสบความสำเร็จอย่างมากกับ Linux เพราะผู้ใช้ต่างหันมาใช้ระบบปฏิบัติการ Linux แทน Windows มากขึ้นอย่างรวดเร็ว จนทำให้บริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Microsoft ต้องขยาดได้ อีกทั้งบริษัทต่างๆที่ผลิตฮาร์ดแวร์และซอฟต์แวร์ต่างก็ให้การสนับสนุน โดยการพัฒนาสินค้าของตนให้ทำงานบนระบบปฏิบัติการ Linux ได้ด้วย
ในส่วนสุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากคำพูดนี้ของ Linus Torvalds มาให้กับทุกคนนะครับ I'm personally convinced that computer science has a lot in common with physics. Both about how the world works at a rather fundamental level. The difference, of course, is that while in physics you're supposed to figure out how the world is made up, in computer science, you create the world. With the confines of the computer, you're the creator. You get to ultimately control everything that happens. If you're good enough, you can be God on a small scale. จากนี้กลุ่มของผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ